สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ผมบูมฐานัทนะครับรับบทเป็นแสนครับผม
ครับผมจามคณานะครับรับบทเป็นอ้ายครับผม
เป็นยังไงบ้างกับความรักของแสนอ้าย หรือว่าบูมจำดี
โอ้โห ก็
ก็ อ้าว
ค่ะ
<laughs> ก็ถ้าเป็นเรื่องของ
อ่ะ เราอยากเล่าเรื่องของแสนอ้ายหรือบูมจัมก่อนเอา
อ่า ถ้าแสนอ้ายนะครับก็คือเหมือนจากที่เราดู EP 9ไปเนอะก็คือเราตกลงกันเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ใช่ distance ไปแล้ว
ก็คือผมอะยอมที่จะลอง distance กับคุณแล้ว
ครับ
แต่ว่าเหมือนจะมีเหมือนจากตัวอย่างเหมือนจะมีแบบเอ๊ะผมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
อ่า
เหมือนแบบอยู่ดีก็จะไม่ไปแล้ว
<laughs> ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงต้องรอดูกันนะครับผม
ก็ลองติดตามดูครับใช่แต่ที่ผ่านมาก็น่ารักกันมาตลอดนะเนาะมันก็แบบจิ้นมันก็ต้องแบบมีปัญหาชีวิตกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับคนเรามันก็ต้องแบบเคลียร์กันไปนิดนึง
อืม เออ คนรักกันก็ต้องทะเลาะกันบ้างจะได้เข้าใจกันใช่ไหม
ใช่ อ่ะมีขมก็ต้องมีหวาน
เออ
มีหวานก็ต้องมีขม
อืม
มีผมก็ต้องมีพี่
เอ้ยหยอดอีกแล้วเหรอเนี่ย
พี่ก็ต้องมีผม
<laughs>
เอ้
เอ้
ย
ย
อ่ะตอนนี้เป็นแฟนกันแล้วบทบาทก็ต้องมากขึ้นถูกไหมมันจะมีแบบ
ครับ
moment อะไรให้เราได้เห็นไหมคะ พอเราเป็นแฟนกันแล้ว มันต้องมี moment หวานมากกว่าตอนเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ก็
ในเรื่องใช่ไหม
ใช่
เอาในเรื่องสิอันนี้ชีวิตจริงเหรอ
เอาชีวิตจริงก็ได้เออ
เออผมอ่ะชีวิตจริงอาจจะหวานกว่าในเรื่องก็ได้ใครไปรู้เอ้
เออเอาชีวิตจริงตกลงเป็นแฟนกันแล้วเหรอสิทางนั้นอ่ะ
ย อ่าใครถามงั้นล่ะครับ
อ่ะก็เราบอกว่า
แต่
moment แฟนนะที่ถามเนี่ย
เออ ก็ ไม่จะพูดยังไงเลย
ก็ อย่างนั้นแหละครับ
<laughs>
เออหรือว่าเขาแกล้งคุณจนคุณตกหลุมรักเขาไปแล้วโดยไม่รู้ตัว
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะ ใครไปรู้ใช่ไหมครับ
อ่ะ
อ่าอ่า
<laughs>
ใช่ช็อตช็อต
เอางี้อ่ะใครตกหลุมรักใครก่อน
ผมว่าต้องเป็นบูมแล้วแหละ
เอ้ยใช่
เอ้ย
เอ๊ะหรือผม
หรือเปล่าเราเถียงเขาสิ
เอาไม่เถียงนะแสดงว่าเขาตอบตกลง
อ้าวใช่ไหมเขาไม่เถียง
เออ
ครับครับ
นะ
เฮ้ย
เออเขา
ผม
รอบนี้จำสู้บูมได้แล้วนะก่อนอันนี้คุณสู้เขาไม่ได้
ไม่เถียง ใช่ คุณจะเงียบไปเลยนี่ผมเหนือคุณแล้ว
เออ
คุณต้องอยู่ใต้อาณาผม
เออ
โอเคไหม
ครับโอเคครับ
นี่
อย่างเงี้ยแหละเนอะพอเป็นแบบพอสถานะขยับเราก็อำนาจเพิ่มขึ้น
เขายอมจำนน
ใช่ครับ
เออ
จริงว่าอำนาจว่าอะไร
เรากลายเป็นช้างเท้าหน้าอะไรไม่จริงเป็นช้างเท้าหน้า
เออก่อนหน้านี้ก็คือแกล้งเขาพยายามแบบเตาะเขามาตลอดตอนนี้เหมือนจะเตาะสำเร็จแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้ผมก็เลยไม่ยอมแล้วไง
ยอม ผมไม่ยอม
อ่ะคุณคิดว่าอะไรที่เขายอมคุณบ้างตอนเนี้ย
เอาจริงก็มันก็ไม่ยอมผมอะไรเท่าไหร่คือถ้าผมไปแกล้งมันเนี่ยเดี๋ยวหลังกล้องปุ๊บมันก็แกล้งผมคืนอีก
<laughs> จริงครับ
เออนั้นพี่ต้องมาถ่ายผมตลอดเวลามันจะได้ยอมผม
ติดโกโปรบนหัว
คุณไม่คิดหรอกว่าเขาแกล้งพลัง
จริงเปล่า
ก็มีส่วนนะเพราะว่าแบบ
ไม่ได้แกล้งเพราะเกลียดใช่ไหมเนี่ย
ไม่หมั่นเคี้ยวไง
อ๋อหมั่นเขี้ยวมันแกล้งเพราะหมั่น
ไม่หมั่นเคี้ยว
เขาบอกว่าผู้ชายหยอกว่าผู้ชายรัก
เขี้ยว
ใช่
โอ้ย เหรอครับ
รักใครให้หยอกแรง
ครับ จริง
โอ้แสดงว่ารักมากเขาหยอกแรงมาก หยอกหนักมาก
หยอกจนเขียวเลย
เออนี่อ๋ออาจจะไม่เห็นแต่เขียว
ผมกัดวันนั้น
เอ้ยคุณไปทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าหยอกกันขนาดนี้
ผมกัด
รอยเต็มตัวผมเลย
เฮ้ยทำไมคุณต้องกัดเขาอ่ะ
มันเคี้ยวอะพี่วันนั้นเขาแบบยื่นแขนมาผมก็ งับ มาจัดไปเลยหนึ่งเขียว
เออ
เฮ้ย
รอยเต็มตัวผมแล้วเนี่ยไอ้บูมอะ
เฮ้ย
แสดงว่าคุณต้องเป็นคนข้างรักนะถ้างั้นอ่ะ
ก็นิดหนึ่งครับ
ติด skinship อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อแต่คุณก็ยอมเขานะ
อืม
ก็ยอมครับ
อันนี้พอรักกันแหละเนาะ
เออ คุณรู้สึกไหมว่าแบบ แสนอ้ายนี่มีความบูมจำนะ
รู้สึกครับ
ใช่ผมรู้สึกว่า
ไม่ใช่จากบูมรู้สึกเองด้วยนะคนอื่นหรือแบบใครๆก็พูดรอบตัวก็จะแบบว่า นี่ไม่ใช่แสนนี่คือบูม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่พวกพี่ดูพวกพี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันบูมจำหรือเปล่าชีวิตจริงของพวกคุณหรือเปล่า
เพราะว่า
เขาแค สมาตรงบท
character อะไรเงี้ยจากตัวจริงกับในเรื่องก็จะดูแบบคล้ายๆกันเนอะ
ใช่
อืม
พูดง่ายๆว่าคุณเอาชีวิตจริงไปเล่นในซีรีส์
ไอ
ใช่ครับอย่างนั้น
ด้วยหรือเปล่า
อย่างเรื่องนี้
ใช่
แสดงว่ามันมี
ชิลเนาะ
moment ที่คุณอยากทำในชีวิตจริงคุณไปทำในซีรีส์ด้วยหรือเปล่า
ก็มีอย่าง EP 9ก็มีครับที่แบบเราก็เล่นกันเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะออกมา
ออกมาดี
เหมือนกับมัน ธรรมชาติด้วยความตอนนั้นมันแบบอารมณ์มันพาไปก็เลยเล่นไปแบบนั้นครับ
ใช่ใช่
อาซีนไหนที่เป็นบูมจำหน่อยสิ
ซีนพลุครับผม
จีพู
นึกว่าซีนที่ขอสูบ
โอ้ยอันนั้นก็
โอ้ย
อันนั้นมันเร็วเกินไป
เออ
ไม่เร็วนะคุณก็พาเขาไปบ้านเลยนะ
เออจะบอกมาเร็วหลอกผมไปบ้าน
แต่คุณก็ยอมเขานะ
เอ้า
คุณไม่รู้เหรอว่าเขาหลอกไปบ้าน
ก็เราก็ต้องแกล้งโง่บ้างสิครับ
หรือเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก
เออก็ต้อง
มันเป็นแผน
ชีวิตจริงชีวิตจริงหลอกไปยังคะ
เต็มใจให้หรอก
ยังครับมีแต่ไปคอนโดแม่
<laughs> หลอกไปไม่ได้หลอกไปบ้านหลอกไปคอนโด
หลอกไปสวัสดีแม่
เอาแมวมาล่อ
<laughs> ใช่
เฮ้ยคุณหลอกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเขาหลอกไปพาไปดูแวมที่ห้องเขาเหรอ
เฮ้ยผมอาจจะแบบวางแผนไปแล้วก็ได้ผมอาจจะแบบจริงๆผมวางแผนของผมไว้ไง
จำคุณซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs>
ไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงคือมีแผนร้ายมากกว่าในซีรีส์
เออ เปล่าเปล่าจริงๆก็คือแบบซื่อๆตามเขาหลอกอะไรผมก็แบบเชื่อหมดแหละ
ไม่ได้หลอกแค่บอกเฉยๆฮะ
เออ
เออบอกเฉยๆเขาก็ตามเรามาเองอะเนาะ
จริง
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ อันนั้นถามหน่อยทำงานด้วยกันมามีอะไรประทับใจกันและกันบ้าง
ๆของสำหรับบูมนะครับก็พี่จำอ่ะรู้สึกว่าเป็นพี่ชายที่แบบดีมากที่แบบบูมไว้ใจมากอะไรเงี้ยบูมก็จะแบบมีอะไรเงี้ยเรื่องในใจตั้งแต่แบบ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องทำงานบูมก็จะแบบปรึกษาพี่เขาตลอดตั้งแต่แรกๆที่รู้จักกันเลยมันรู้สึกว่า เขาอ่ะสนิทกับเรามานานมากบูมก็เลยแบบค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วก็แบบคุยกับเขาได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วอยากเลือกสถานะยังคะ
ก็ต้อง รอไปก่อนนะครับ
เออ
รออะไรอีกครับ
เขารอฟังคุณอยู่นะเขารออะไรคุณรออะไร
ฮะ
รออะไรครับ ช็อตเลยเหรอครับ
<laughs> ตาคุณแล้วครับ
เออ
เอ้า
เอ้า
อะไรเนี่ย
อยู่ดีๆมาบอกรักกัน
เฮ้ยจำนี่เราไม่เจอคุณแป๊บเดียวคุณแพรวพราวขึ้นเยอะเลยนะ
ก็เงี้ย
แล้วไม่เจอคุณกี่เดือนเองทำไมคุณแบบกล้าบอกรักกันต่อสื่อขนาดนี้เลย
เออ
ก็มันไม่ยอมมันไม่กล้าเองอ่ะเออ
เออ อ่ะงั้นแล้วจำประทับใจอะไรบูมบ้างคะ
ผมอ่ะคือผมรู้สึกว่าบูมมันเป็นคนที่แบบธรรมชาติแบบมันทำอะไรก็แบบทำเลยแล้วมันเป็นคนที่แบบมันใจมีอะไรก็แบบคอยช่วยหรือว่าแบบ คือมันพร้อมที่จะช่วยเราเหลือช่วยเหลือเราตลอดครับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นคนใจใจแล้วก็ energy มันเยอะเป็นแบบธรรมชาติครับผม ซึ่งอะไร
เปล่าขนตาร่วง
เอาโถ
อ่ะ
ช็อตเหมือนกัน
ช็อตเอ้า
ช็อตอ่ะช็อต
เจอเขาบอกรักไปช็อตเหมือนกันกำลังคิดอยู่ว่าจะมีใครมาบอกรักเราแบบนี้บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
รักนะครับ
เออบอกแฟนขอบคุณกัน
รักครับ
บอกคนข้างๆหรือเปล่า
เออ
รักทุกคนนะครับ
จริง
เออ
บอกใคร
เขาใช้แบบเราเป็นแบบว่าสะพานข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ทางผ่านเออ
เมื่อกี้บอกใคร เออ <laughs> มีคนเขินแล้ว
เอ้ยทำไมรอบนี้คุณมาแบบสู้เขาไม่ได้เลย
ทำไมคุณถึง
นี่
อ่ะ
เปลี่ยนไปขนาดนี้
ถ้าเกิด
ผมนอนน้อย
อ๋อ EP 9ตอนพลุอ่ะไอ้บูมาเขินจริง
<laughs> ใช่ใช่อันนี้เขินจริง
คือเล่น ไอตอนที่จุดพลุอะไรเสร็จแล้วอ่ะแล้วที่มันเขินอ่ะอันนั้นอ่ะคือ นอกบทแล้วก็เขินจริงๆอันนี้ก็คือเหมือนไอ้บูมเลย
ใช่ คือเขาบอกว่าให้แบบขอเสร็จตกลงหอมแก้มบงก็แค่หอมแต่คือหลังจากนั้นอ่ะ ก็คือแบบปล่อยโฟเลยครับก็คือแบบใช้ความแบบอะไรนะคลิปลงอะไรนะ
ไม่ใช่แบบ
ใช้ improvise ใน
ใช้
เออ
การ
improvise ไปใช่ใช่
ใช้ความใช้ส่วนความส่วน
ใช้ความรู้สึกจริง
ความรู้สึกใช่
ตัว
เอ้ยคุณเขาใช้ความรู้สึกจริง
ก็เลยเขินจริง
<laughs> เขินเลย
นะในการแสดง
มีคนเสียอาการ
เขินเลย ใช่ตอนนั้นคือแบบถามมึงเป็นไรเนี่ยบอกไม่รู้พี่อย่ามาจับผมอย่าเพิ่งมาจับผม
คนแล้วเขาคิดไปไกลแล้วไงเขาใช้แบบ improvise แบบ inner จริงในการแสดงไงไม่งั้นเขาจะเขินคุณทำไมจริงไหม
<laughs> ใช่
เออเขาคิดจริงไง
ครับ
คิด
แต่ตอนเนี้ยคู่คุณแบบว่าหลายๆคนชอบมากเลยนะรู้สึกแบบว่ามันมีความกุ๊กกิ๊กมีความอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขอบคุณแฟนๆยังไงบ้าง
อืม
โอ้ยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะที่แบบติดตามพวกเราแล้วก็คอย support พวกเราคือ พวกเราได้แบบกำลังใจจากแฟนๆนะคือแบบมันทำให้แบบเราแบบมีแรง
ใช่ ใช่มี energy ในการทำงานใช่
ฮึดเออใช่ครับผม
ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็แบบอยากขอบคุณการ support ทุกการให้กำลังใจของเราเงี้ยบางทีเราไม่ได้เจอกันไม่ได้มีงานมาเจอกันเงี้ยโอ้ยเสียงหลง <laughs> แต่เราแบบว่ามีเขา tag มาใน IG ใน story แล้วก็แบบได้เห็นทุกวันว่าแบบ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีเป็นวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบมันภาคภูมิใจนะมันแบบเต็มที่แล้วเพราะแบบจากเด็กคนหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้เคยมีโอกาสอะไรพวกนี้เลยครับ
อืม
แต่แบบวันหนึ่งเรามาเป็นแบบเราเริ่มมีคนรู้จักเรามีคนมาติดตามเราอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นความที่แบบ ภูมิใจอ่ะมันความภูมิใจมากกว่าอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ support บูมแล้วก็พี่จำครับผม
แล้วของคุณมีชื่อด้อมหรือยังคะ
มีแล้วครับผมชื่อบูมจี้จัมนะครับผ่มไปดูกันได้
มีแล้วครับ ใช ต้นกำเนิดมาจากพี่โซ
มีแบบที่มาที่ไปยังไง
คือเหมือนเราไลฟ์กันแล้วก็แบบให้เหมือนกับแฟนคลับช่วยคิดชื่ออะไรเงี้ยครับแล้วมีคนพิมพ์บูมจี้จัมมา
ไลฟ์กันเล่นๆใช่
แล้วเหมือนกับไอ้บูมอ่ะมันชอบจี้ผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
ถ้าไปดูคลิปแล้วมันชอบแบบผมสัมภาษณ์อยู่เงี้ยมันก็เข้ามาจี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอออันนี้มันก็แบบ
ใช่ผมก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
มันก็ได้แล้วชื่อมันก็น่ารักดีครับก็เลยเลือกอันนี้เลย
<laughs> ได้ ที่จำอะไรเงี้ยก็เลยเคาะผ่านกลางไลฟ์เลยแล้วก็แบบ
อืม
ขึ้นในทวิตเตอร์เลยเป็น ก็ติดปะพี่โทบอกว่าติดใช่ไหม
อืมเห็นบอกติดเทรนอยู่แป๊บหนึ่ง
เห็นว่าติด แว็บหนึ่ง
อืมก็เรียกได้ว่าแฟนๆ support คู่คุณ
<laughs> ครับผม
ดีมาก แต่จะบอกเลยว่าในฐานะที่มาสับคุณหลายครั้งเนี่ยครั้งนี้รู้สึกว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงมากเลยนะ
เปลี่ยนเยอะเลย
ก็คือบูมอ้วนขึ้นนั่นเอง
คุณรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าคุณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
คุณรู้ตัวเองหรือเปล่า
มีอะไรเปลี่ยนบ้างครับเนี่ยผมอ้วนขึ้นเหรอ
ไม่เมื่อก่อนคุณจะแบบไม่กล้าพูดขนาดนี้อะไรเงี้ยตอนนี้คุณกล้าพูดกล้าสู้กับเขามากเลยอะ
ไม่สิ
อ๋อ
เมื่อก่อนคุณจะแบบยอมโดนเขาแกล้งตลอดคราวที่แล้วคุณยังโดนเขาจี้กลางสัมภาษณ์อุ้มอย่างนี้อะไรเงี้ย
เก่งกาจนักนะ <laughs>
เอาคืนครับเอาคืนนี่ผมก็แค่เก่งกับหน้ากล้องครับหลังกล้องผมก็โดนอยู่ดี
จริงครับ
อืมเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเป็นแฟนแล้วก็เลยยอมเขาใช่ปะ
ก็ต้องยอมหน่อยแหละเนอะ
ใช่
ยอมกันบ้างหน่อยมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
อ่ะสรุป
ผมก็ยอมตลอดอะหลังๆอะ
อ๋อดีแล้ว
เออ สรุปพอเป็นแฟนแล้วก็เลยต้องยอม
ครับ
โอเคค่ะ
ครับฮะ
นี่แหละค่ะคำตอบ
อ่ะสรุปเราเป็นแฟนกันแล้ว
โอเค
เมื่อกี้ผมสั่งไอติมไว้ลืมกินเลยอะ
เออ โอเคงั้นให้ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky นะครับจุดหมายคือท้องฟ้าทุกเวลาเอ้ยทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 55 นะครับผม
ครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับในทาง VTV นะครับย้อนหลัง1ชั่วโมงครับจากหลังจากที่ซีรีส์เนี่ย on air จบครับผม
ใช่แล้วก็เทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย